ได้ดู
ขอเชิญหมายเลข เจ็ดร้อยห้า ที่ผู้บริการเก้า
สวยก่อนได้
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องเตรียมตัวที่ถ้าประชาชนอยาก ตรวจความเรียบร้อยของตัวเองเราก็จะมีตรงจุดนี้นะคะความเรียบร้อยแล้วก็จะมีมุมที่ประชาชนหรือบัตรเก็บง่ายๆ ตรงนี้ประชาชนซึ่งเราจะมีแค่สองขั้นตอนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ก็จะมาตรงเจ้าหน้าที่ ผู้สูงอายุหรือคนพิการได้ได้ได้พยุงกัน แต่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตรงก็เองก็ บางทีว่าถ้าเกิดว่านั่นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องนั่งนั่งข้างๆแล้วก็ช่วยจับหน่อยค่ะ
จริงๆถ้าวีลแชร์เนี่ยนะเรามีเรามีฉากม้วนอีกอันนะ ปรับลดลดระดับลงนี้นะแล้วปล่อยฉาก นึกออกไหม
นึกออกค่ะนึกออก
อ่าเพื่อนเพื่อนท่านหรือเปล่าฮะ
เป็นท่านท่าน ไม่ใช่
ไม่ใช่
ท่านประธานรุ่นรุ่นเกษียณนะ
อ๋อ
นี้เป็นห้องนายทะเบียนซึ่งนายทะเบียนก็จะมาตรวจเราอะค่ะหาที่ตรวจสอบ
เบียนจะมาตรวจเรา
นายทะเบียนจะมาหาเราอะค่ะ
นายทะเบียนอยู่ที่ไหน
คืออยู่ที่ที่ใหม่เทศบาลค่ะ
อ๋อนี่เป็นเทศบาลเก่าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเฉพาะงานทะเบียนราษฎรเฉยๆค่ะแต่ ช่วงนี้เพื่อความสะดวกท่านก็มอบอำนาจมอบอำนาจให้หัวหน้างานทะเบียนทั้งหมดเลยนะคะก็มีคำสั่งมอบอำนาจสองชั้นสองชั้นสอง
อ๋อทะลุกันได้นะ
ให้ความสำคัญให้มากที่สุดเพราะว่ามันมันมันเป็น ที่มันเป็นผลกระทบ ใจพอใจมากที่สุดเราก็จะมีป้ายโชว์ตรงนี้ว่าโอเคว่า เดือนนี้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับความพึงใจจากประชาชนมากที่สุดก็ตรงก็จะมีป้ายป้ายบอกอะค่ะแล้วก็ส่วนในเรื่องการประเมินต่างๆเนี่ยจะประชาชนสามารถที่จะเขียนในเสร็จในในหลังบัตรคิวว่า
ไม่ไม่พอใจเรื่องอะไร
เขาไม่พอใจในเรื่องอะไรโดนถูกแซงคิวหรือว่าเจ้าหน้าที่บึ้งหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาตรวจสอบได้โดยที่เอ่อชื่อของผู้ปฏิบัติงานก็จะอยู่ตรงนั้นเลยสามารถที่จะถามสาเหตุโดยตรงได้ ได้ได้ได้ผลมากที่สุดแต่ถามตรงจุดนี้ค่ะ
ทีมงานและคณะนะคะที่ได้มาประเมินสำนักงานทะเบียนของเทศบาลนครพิษณุโลก ในเรื่องของการประเมินสำนักงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนอื่นก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ว่าเดิมเนี่ย งานทะเบียนและบัตรเนี่ยเป็นงานรักษาความมั่นคงของประเทศ ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะกลัวจะเกรง แต่หลังจากที่ว่าทาง มหาดไทยได้มีนโยบายในการที่จะให้ปรับปรุงการบริการของสำนักงานทะเบียนและบัตรบริการประชาชนในเรื่องมาตรฐานเกณฑ์วัดต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกของประชาชนเนี่ยทางเทศบาลนครพิษณุโลกได้เห็นความสำคัญ และได้ทำตามนโยบายมาโดยตลอด ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนว่า เนื่องจากว่าสำนักงานทะเบียนและบัตรเนี่ยเป็นงานที่ต้องพบปะกับพี่น้องประชาชนทุกคนตั้งแต่เกิดและตาย ทางเทศบาลเองให้ความสำคัญให้ความเอาใจใส่ ไม่ว่าจะบุคลากรที่อยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ ที่ทางกระทรวงมหาดไทย กรมการปกครองได้ให้มา เราพยายามที่จะรักษามาตรฐานของเกณฑ์ และปีนมาตรฐาน และให้มาตรฐานดีกว่ามาตรฐานที่ได้กำหนดไว้วิดิทัศน์ซึ่งทาง เจ้าหน้าที่พนักงานทะเบียนและบัตรจะได้นำเสนองานบริการประชาชน ซึ่งทางเทศบาลเองเนี่ยให้ความสนใจ ให้ความสาไทยมาปรับปรุงการทำงานของที่นี่มาโดยตลอด ก็เรียนว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเรายังให้พี่น้องประชาชน ในส่วนของประธานชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานของสำนักงานทะเบียนและบัตร ซึ่งท่านจะเห็นว่าท่านประธานชุมชนที่มาเนี่ย ก็จะมีส่วนร่วมกับสำนักงานทะเบียนและบัตรในการสร้างความพึงพอใจ มีส่วนร่วมต่างๆ เวลาเจ้าหน้าที่เข้าลงในพื้นที่ แล้วก็มาร่วมกันทำงานที่นี่ ท่านจะได้เห็นจากวิดีทัศน์ที่นำเสนอต่อไป และก็ขอเรียนเชิญท่านได้ชมการทำงานของตรวจ พวกเราก็จะน้อมรับไว้ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อย่างสูงสุดของพี่น้องประชาชน
สอง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สาม สำนักการช่าง สี่ สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครพิษณุโลกได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาระบบงานที่มุ่งสู่การบริการเป็นเลิศและสร้างสุขให้แก่ประชาชน โดยได้พัฒนาระบบ มีพนักงานรักษาความปลอดภัยคอยอำนวยความสะดวกด้านจราจรบริเวณหน้าอาคารของสำนักงานตลอดเวลา ทางด้านสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ
ก็ ก่อนอื่นคงต้อง กราบขอบคุณนะครับที่ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับคือประทับใจตั้งแต่เรามาเริ่มมาตรวจนะครับทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่มาพักค้างค้างแรมกันเมื่อคืนนะครับ ที่โรงแรมนะฮะแล้วก็เมื่อเช้าทั้งน้องๆก็ไปไปรับอย่างดีนะฮะก็คือ สิ่งหนึ่งที่ที่ผมอยาก อยาก อยาก จะ ขอบคุณก็คือทุกฝ่ายนะครับได้ได้ ได้มีความตั้งใจนะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่มาดูวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ก็ดูจากหัวหน้าทีมก่อน นะครับ หัวหน้าทีมเนี่ยคือท่านเป็นนายกมาเข้าใจว่าสมัยที่สี่ นะครับ ก็คิดว่า ผมว่าภาคประชาชน ในหลายภาคก็คงให้การยอมรับ ของ ตอนนำเสนอเนี่ย ผมก็ถามแล้วว่าใครทำให้